สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 219 นะคะ วันนี้ก็มีพระให้รับชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ สำหรับพระรายการที่ 1 นะจ๊ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่1นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่2นะจ๊ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะจ๊ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่3นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่3นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่4นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะจะเป็นเหรียญ พระปิดตานะคะพังพระการนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่5นะคะเป็นเหรียญพระปิดตาพังพระการนะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ รายการ ที่9นะคะจะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่10นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะจะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่11นะคะจะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะไม่ทราบที่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะคะจะเป็นพระชัยวัฒน์ไม่ทราบที่นะจ๊ะ ต่อไปรายการที่13นะคะจะเป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่15นะจ๊ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะจะเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่18นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแก้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่19นะคะจะเป็นพระปิดตาสามเกอนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะจะเป็นพระปิดตาสามเกลอนะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะจะเป็น พระปิดตาเมฆพัดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะจะเป็นพระปิดตาเมฆพัดนะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะคะจะเป็นเหรียญหล่อ หลวงปู่สุขนะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ จะเป็น เหรียญหล่อเจ้าสัวปู่บุญนะคะหลวงปู่บุญนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัว หลวงปู่บุญนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 25 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะจ๊ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พระก็รับชมทั้งหมด 25 รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 219 จ้า